ครับสวัสดีครับมื้อนี้จะพามาเบิ่ง ชะอมนะครับผักขา โอ้ยอดงามเลยครับ โป่งดีครับมื้อนี้ พื้นที่ประมาณ เอ่อสองงานนะครับ เบิ่งเพิ่นปลูกเป็นแถวแล้วครับ ห่างเม็ดกว่าครับ แต่ละแถวนะครับ นี่ครับ โอ้ปงดีแต่นายครับ งามอีหลี มีแต่ยอดใหญ่ๆนะครับ เบิ่งภาพรวมครับ งามอีหลีผักขา พูดครับเจ้าของสวนก็เก็บอยู่ครับ คุณพ่อกับคุณแม่เราเก็บอยู่เนี่ยนะครับ มื้อนี้จะได้หลายกำอยู่นะครับ โอ้ยเบิ่งยอดครับมีแต่ยอดใหญ่ๆครับนี่ พี่น้อง เบิ่งพ่อเก็บอยู่นี่ครับนี่
มันเลยทำเขา ทุกคน
เก็บใส่กระตาแล้วก็ไปมัดอยู่บ้านครับนี่ <laughs> กระตาไม่พร้อม